สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เจนนี่ ถูกลอตเตอรี่เต็มๆ หลังรำถวาย องค์ปู่อือลือนาคราช ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัล งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า รางวัลเลขหน้า สาม ตัว ศูนย์ห้าหก สามสามศูนย์ รางวัลเลขท้าย สอง ตัว ห้าแปดเจ็ด สามเจ็ดห้า รางวัลเลขท้าย สอง ตัว สี่สาม โดยก่อนหน้านี้หลังจากที่นางเอกสาว เจนนี่ เทียนโพสุวรรณ ได้ลงคลิปเจ้าตัวรำถวายองค์ปู่อือลือนาคราช ณ ลานพญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม หลายคนได้เห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยงามมากๆ ล่าสุดเห็นผลทันตา สาวเจนนี่ได้โพสต์ลงสตอรี่ไอจีหลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เธอได้ถูกรางวัล เลขท้าย สอง ตัวตรงๆ ปังไม่ไหว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ